สวัสดีค่ะ เตยจากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลนะคะ ค่ะค่ะ เฟซบุ๊ก เป็นช่างเอกขายของถูกดีนะคะ วันนี้เตยก็จะมาเสนอตัวสินค้าสแตนเล่นะคะ ก็จะเป็น คัตเตอร์ ตัดท่อ PVC นะคะ ของยี่ห้อสแตนเล่ค่ะ สำหรับคัตเตอร์ตัวนี้จะใช้ตัดขนาดหนึ่งหุนถึงนิ้วสองนะคะ หรือเทียบเป็นขนาดมิลก็จะเป็น สามถึงสามสิบสองมิลนะคะ ส่วนลักษณะพิเศษของตัวคัตเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะ ตัวจะเป็น แบบพกพาง่ายแล้วก็ เรื่องการใช้งานก็จะใช้แบบคล่องตัวค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะ ซึ่งผลิตตอนนี้ผลิตอยู่ประเทศไต้หวันนะคะ ก็ลักษณะการใช้งานก็จะใช้แบบเรียบง่ายนะคะ ตัวหมุนก็สามารถหมุนได้ง่ายค่ะ ก็ตัวนี้ จะมีลูกคัตเตอร์ แถมมาอยู่สองลูกค่ะ ตัวหนึ่งก็จะแถมมาในตัว แล้วก็ จะมีลูกคัตเตอร์แถมให้ตรงที่หมุนอีกลูกหนึ่งนะคะ ค่ะ ส่วนลักษณะพิเศษอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นที่ลบคมท่อนะคะ ใช้สำหรับลบคมท่อที่แบบ คมเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้แบบสวยงามมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ช่างเอกขายของถูกดีนะคะ ค่ะ ก็มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ